วันนี้ก็มีรุ่นพี่อีกเช่นกันนะสองคนจากจุฬาภรณ์นะครับนะ เราก็จะมีคำถามของปีที่แล้วนะเซตมาให้ฟังเลย เจ็ด ข้อ เจ็ด แนวคำถามพร้อมรูปแบบคำตอบเลยนะครับนะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พี่ชวนแขกคนแรกของพี่มาดีกว่า
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ แนะนำตัวหน่อย
ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่กั๊กด้วยนะคะ ทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้ก็คือเราเป็นนักศึกษาแพทย์ปีที่หนึ่งที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ
อยากให้ใบเตยลองเล่ารูปแบบภาพรวมของการสัมภาษณ์ให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ คือภาพรวมเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมีพี่บลิงมาพูดรายละเอียดชัดเจนอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยเรามีการสัมภาษณ์ทั้งหมด เก้า ห้อง พักอีก สอง ห้อง โดยที่ภาพรวมของการสัมภาษณ์แล้วเนี่ยบรรยากาศถือว่าไม่เครียดเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราเนี่ยก็ถือว่า panic มากว่าที่นี่เหมือนเราจะสัมภาษณ์เครียดไหมหรือว่ายังไง เพราะว่าเราไม่มีตัวอย่างมาก่อนหน้านี้เลยว่ารุ่นพี่เขาบอกมาว่ายังไงด้วยความที่ว่าเราสัมภาษณ์เป็นรุ่นแรกเนาะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเข้าไปเนี่ยบรรยากาศก็คือไม่ถือว่าไม่เครียดเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเขาอ่ะอยากเห็น personality มาเรามากกว่าอยากเห็น mindset แล้วว่าเราเป็นคนยังไงมากกว่าค่ะดังนั้นบรรยากาศทั่วไปเนี่ยก็คือถือว่าไม่ได้เครียดแล้วก็กดดันมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยการที่ว่าสัมภาษณ์เนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ดังนั้นก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มความสบายใจของเราขึ้นไปอีกว่า อย่างคำถามนี้เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะตอบเป็นภาษาไทยได้ดีกว่า แล้วก็สามารถพูดได้คำถามนี้เราอยากโชว์ skill ว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้นะ เราพูดภาษาอังกฤษดีหรือคิดว่าคำถามนี้ภาษาอังกฤษดีกว่า แล้วก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ดังนั้นหนูคิดว่าเขาให้ทางเลือกเราเพื่อเหมือน ให้เราตอบคำถามนั้นได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันก็ไม่เครียดมากอะค่ะ
อืม
การสัมภาษณ์
เดี๋ยวพวกเราจะได้ฟังแขกรับเชิญคนต่อไปแล้วก็จะว่ากันในเรื่องการสัมภาษณ์แบบลงรายละเอียดจริง ๆ แล้วนะครับ เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบลิงเป็นไงบ้างสบายดี
พี่กัด ครับ สวัสดีครับ
พี่บลิงลองเล่าภาพรวมหน่อยเมื่อกี้เท่าที่เราสรุปจากพี่ใบเตยนะ พี่ใบเตยบอกว่ามีเก้าห้อง
ครับ
แต่ว่าจะเป็นเจ็ดห้องที่เป็นห้องที่มีการสัมภาษณ์เนาะอีกสองห้องจะเป็นห้องนั่งพักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้เรามาลอง walk through เจ็ดห้องหน่อยได้ไหมครับบลิง
ได้ครับก็
ครับ
ถ้าจะพูดก่อนก็คือว่ามีประมาณเอ่อที่เป็นคำถามแบบปกติคือ general ก็คือสองข้อเออสองสองห้องนะครับแล้วก็พวกแนว
อืม
research แนว scenario อีกสองข้อแนว medical ethics หนึ่งข้อหนึ่งห้องแล้วก็แนว
อื ม
role play หนึ่งห้องแล้วก็ hand washing หนึ่งห้องนะครับ
อืมเดี๋ยวนะพี่พี่สรุปอีกหนึ่งรอบนะเผื่อน้องๆจดตามพี่ก็จดตามด้วยเป็น
ใช่ครับ ได้ครับ
general topic สองห้อง
ใช่ครับ
research สองห้องเนาะ medical ethics เมื่อกี้บอกกี่ห้องนะฮะ
เอ่อหนึ่งห้องครับ
medical ethics หนึ่งห้องแล้วก็เป็นอะไรอีกหนึ่งห้องนะฮะ
เอ่อ hand washing หรือเปล่าครับพูดถึง
โอเค hand washing เนาะ
ใช่ ใช่
ก็คือเข้าไปนั่งล้างมืออย่างนี้เหรอฮะหนึ่งห้อง
คือคือห้อง hand washing คือเขาเหมือนจะถามเกริ่นๆกันว่ารู้ไหมว่าในโรงพยาบาลเนี่ยจะมีเอ่อ rate การแบบที่ไปติดเชื้อเพิ่มในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราบอกเรารู้เขาก็ถามแบบรู้ไหมเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับพอนั้นปุ๊บเราก็ตอนนั้นแบบผมก็ตอบไปนะแบบว่าเพราะมือไม่สะอาดหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกใช่แล้วก็มากันเลยว่าการล้างมือเนี่ยสำคัญมากสำหรับหมออย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดมือตัวเองยังไม่สะอาดก็จะไปรักษาใครได้อย่างเงี้ยครับเขาก็พูดประมาณนี้
อ๋อ ว้าว โอเค
ใช่ครับ
แล้วแล้วเขาให้เราแบบล้างมือได้เลยป่ะครับ
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าเราเขาจะทาเหมือนเขาจะถามก่อนนะครับว่า รู้การรักษาไอ้การการล้างมือไหมว่าวิธีหกหก step มีอะไรบ้างอะไรครับแล้วก็ลองทำให้เขาดูอย่างเงี้ยครับแต่พอนั้นปุ๊บเขาก็จะให้เราทำจริงโดยการที่ว่าเขาจะทาพวกเหมือนกับครีมบนมือเราเราก็ต้องแบบทาลูบๆให้ทั่วมือแล้วก็ไปล้างมือ แล้วพอนั้นปุ๊บ เราก็ล้างเสร็จเขาก็มามาส่องกับตัวเอ่อ black light เนี่ยครับว่าล้างสะอาดหรือเปล่าตัวครีมมันจะยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยครับใช่
โอเคทุกคนพ่อแม่พี่น้องต้องฟังนะถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคำถามนี้มาก่อนโควิดถูกไหมตอนที่เบงไปสัมภาษณ์ตอนนั้นโควิดยังไม่ระบาด
ใช่
ถูกป่ะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งแบบว่าคือถามถ้าพูดตอนนี้มันจะรู้สึกแบบว่าอุ้ยใครก็น่าจะล้างมือได้แล้วเนี่ยเนาะวิธีล้างมือยี่สิบนาทีถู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 เออยี่สิบวินาทีใช่ป่ะยี่สิบวินาทีแบบถูถูถูคือยังไงแต่ว่าอันนั้นเนี่ยวิสัยทัศน์แบบก้าวไปก่อนก่อนที่โควิดจะมาอีกก็คือว่านักศึกษาแพทย์ที่จะมาตรงนี้ต้องล้างมือตามแบบฉบับการแพทย์หก
ใช่ ใช่ครับ ครับ
step ให้ถูกต้องด้วยนะครับนั่นคือหนึ่งห้องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากทำการบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ฟังอยู่นะพี่บลิงเราเอาห้องเอาห้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
general ก่อนดีกว่าเอาห้อง general สองห้องที่ว่าครับคำถามประมาณไหนครับพี่บลิง
อ่าได้ครับ ได้ครับ ก็จะมีอันที่แนวให้เราแบบแนะนำตัวเองอะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเราหมดเลยแนวเอ่อ strength weakness ทำไมถึงต้องเลือกคุณแล้วก็ทำไมถึงเลือก พี ซี ซี เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านเนาะว่าแนะนำตัวเองยังไงที่น่าสนใจแล้วก็ทำไมเราถึงอยากเรียนที่นี่อารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอันนี้ขอเป็นคำถามที่สองของห้อง general เลยได้ไหมครับพี่บิง
เออก็อันนี้คือห้องอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ โอเคก็เป็นห้องแนวมาถามเกี่ยวกับ อันนี้จะเน้นไปที่ portfolio เลยครับ ห้องนี้ตอนที่สัมภาษณ์จะเป็นคณบดีเป็นคนถามเองเลยเนี่ยครับมานั่งถามเลย
อู้
ใช่ครับจะเป็นคำถามที่เหมือนกับว่าเติมให้แนะนำตัวเองนิดหน่อยแล้วก็ให้บอกเอ่ม
โอเค
สามกิจกรรมที่เราชอบในพอร์ตเราเนี่ยนะครับ ลิงก็ตอบไปแนวที่บอกแบบแนวแต่งกลอน research แนวเอ่อที่เป็นกัปตันทีมอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะถามต่อเลยว่าทำไมแต่งกลอนทำไม
อืม
research ทำไมเป็น กัปตันแบบรู้สึกดียังไงภูมิใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ไป เอ่อห้อง research ไหมเมื่อกี้พี่บลิงบอกว่ามีสองห้องใช่ไหมครับ
ห้อง research ใช่ครับ
โอเคขอแนวคำถามห้อง research ห้องที่หนึ่งหน่อยครับ
เอ่อ ห้องเอ่อ อันนี้โจทย์มันจะเป็นแนวแบบให้ scenario มานะครับเกี่ยวกับเอ่อหมู่บ้าน อำเภอไกลๆกันดารทางแบบเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่า แบบมีการระบาดของแบบมะเร็งตับอย่างเงี้ยครับ เขาจะให้เหมือน conduct research ว่าหาแบบ conduct research หา risk factor ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ใช่ครับ
อุ้ยก็ก็ดูก็ดูต้องมีของเหมือนกันเนาะห้องนี้เนาะ
ซึ่ง ครับ ซึ่งที่บิงแนะนำไปเออที่บิงพูดไปว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยครับบิงก็เป็นพูดเป็นแนวแบบ survey เลยว่าเออ ให้หาเลยว่าแบบว่ามี ในดินในข้าวในน้ำหรือในทุกอย่างครับมันมีแบบมี risk factor นั้นไหมหรือว่าอย่างนึงคือการเก็บประวัติคนไข้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าสมมุติเราเก็บประวัติเนี่ยครับเหมือนกับว่า บิง suggest ว่าให้เก็บประวัติบ่อยๆอาจจะทักทุกเดือนหนึ่งหรือทุกสามเดือนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าสมมุติเรา
อืม
เพราะว่าพอเป็น cancer เนี่ยตอนที่ตรวจเดือนแรกอาจจะยังไม่เจอ cancer แต่พอไปตรวจเดือนที่สามเนี่ยดันเจอ cancer ขึ้นมาแต่ก็จะเป็นพวก first stage ซึ่งพอเป็น พวกแบบ stage แรกๆเนี่ย cancer พอยิ่งเจอเร็วก็จะยิ่งรักษาง่ายถูกไหมครับแล้วก็เหมือนกับว่าบิงตอบไปยังไงเขาบอกถามกลับมาว่าทำไมนี่คือคำตอบที่บิงตอบกลับไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
และอย่างเช่นพอเราเหมือนกับอันนี้มันเหมือนกับว่าเขาถามว่า risk factor มาจากยังไงอะไรครับซึ่งเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับแล้วเหมือนกับพอเก็บประวัติคนได้เยอะๆเนี่ยเราก็จะเป็นแนวแบบว่าหา pattern ได้ว่าคนที่กินอาหารแบบนี้ทำอาชีพแบบนั้นใช้ชีวิตอย่างนี้มี risk factor ที่จะไปเป็นมะเร็งตับมากกว่าคนหนึ่ง ซึ่งก็ตอบไปว่า
อืม
สามารถ trace กลับไปหาได้ว่า cause ของ มะเร็งตับในในในชาวบ้านที่นั่นเป็นยังไงมายังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเหมือนกับว่าดูว่าชุมชนเขาเนี่ยเป็นชุมชนปิดหรือชุมชนเปิดถ้าเป็นชุมชนเปิดเนี่ยก็จะยากหน่อยเพราะว่า เหมือนกับอาหารการกินอะไรมันก็มาจากที่อื่นได้อย่างเงี้ยครับแต่เพราะว่ามันเป็นแบบเขาบอกเป็นแบบหมู่บ้านที่แนวแบบอยู่ไกลๆกันดารกันดารก็อาจจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านปิด พอเป็นชุมชนปิดเนี่ยก็แปลว่าอาหารการกินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมันก็คือจะแบบเป็น cycle อยู่ในตัวตัวหมู่บ้านเองนะครับซึ่งพอเราหาว่าแบบอาหารการกินอะไรมันก็จะหาง่ายขึ้นว่าอาหารอันนี้อาหารดิบอย่างนี้ก่อให้เกิดมะเร็งตับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบคือเหมือนกับพอบิงตอบไปเขาจะถามกลับมาอันนี้คือคำตอบที่บิงแบบ ตอบกลับไปอย่างเงี้ยครับ
อ่ะห้องที่สองของ Research ล่ะครับ
ห้องนี้เอ่มเขาจะถามเกี่ยวกับเอ่ม จะทำ research อะไรเกี่ยวกับชุมชนหลักสี่อะครับ ซึ่ง ชุมชนหลักสี่ก็คือที่ที่จุฬาภรณ์อยู่อะครับ แล้วก็มันจะมีตอนห้องพักเนี้ยครับเขาจะเหมือนกับแบบ อันนี้มันแบบเหมือนเขาเปิดหน้าต่างไว้อะบิงก็แค่มองแบบมองแบบมองแบบมองเรื่อยๆมองชิวๆอะแล้วแบบบิงก็แค่เห็นว่าคลองมันสีน้ำมันค่อนข้างแบบดำคล้ำอะครับ
อืม
ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอห้องต่อมาเนี่ยมันเป็นห้องที่ถามเกี่ยวกับ research เกี่ยวกับหลักสี่พอดีอะแล้วพอถามมาเหมือนเราจนมุมว่าเราจะตอบอะไรดีเพราะเราแบบไม่รู้เลยจริงๆเพราะว่าเราไม่ใช่คนหลักสี่อะครับไม่ได้อยู่แถวนั้นก็เลยตอบไปนะว่าผมเห็นว่าน้ำมันแบบค่อนข้างแบบน้ำแบบเห็นตรงหน้าต่างน้ำมันค่อนข้างคล้ำก็เลยแบบถ้าจะ
อืม
conduct research อะไรก็จะ conduct เกี่ยวกับ คลอง นั่นนะที่น้ำมันคล้ำๆเนี่ยครับว่าแบบมีคนใช้ไหมมีเด็กลงไปว่ายเล่นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อดูว่าแบบมันจะก่อผลเสียอะไรกับชุมชนคนแถวนั้นได้หรือเปล่าเนี่ยครับ
อืม
ใช่
โอเค
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจ
เพราะฉะนั้นโจทย์แนว
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจดีว่าชุมชนหลักสี่อยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
<laughs> โอเค
ครับ
แต่แต่แต่คือคือจริงๆโจทย์โจทย์แนวเนี้ยนะพี่บิงเนาะคือมันมันเปิดกว้างทางความคิดแต่ว่าเราจะมอง research ใน angle ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันคือมันเป็นการวัดไหวพริบของเราว่าเฮ้ยเราจะหยิบยกประเด็นคำถามอะไรในชุมชนมาแล้วก็เอาเอาเอาประเด็นนั้นเนี่ยมาเพื่อตอบคำถามแล้วบอกเลยว่าคำถามเนี้ยสองปีซ้ำอีกแล้วบลิงปีปีก่อนหน้าบลิงพี่ภูก็เจอคำถามประมาณนี้เหมือนกันเขาคือใช้ชุมชนแถวนั้นแล้วก็ดูว่าเฮ้ย
ใช่ครับ อ๋อครับ
research จะคืออะไรอะไรเงี้ย
ครับ
เอาเอาบรรยากาศหรือเราเหลืออีกสองห้องเอาบรรยากาศที่แบบว่า สนุกขึ้นมาอีกสักนิดนึงไหมขอไป role play ได้ป่ะพี่บริงขอขอไป role play
ครับ ก็ ห้องเนี้ยครับก็เป็นห้องเอ่มเป็น role play ใช่ไหมครับเอ่มโจทย์ก็เป็นแนวแบบว่า ถ้าคือมันประมาณแบบว่าถ้าเกิดเราเหมือนเจาะเลือดของผู้หญิงแก่ชราไปคนหนึ่งเนี่ยครับ แล้วเหมือนกับว่าเรา label เลือดเขาผิดแล้วเหมือนกับว่าเราต้องเหมือนเจาะเลือดเขาใหม่แล้วเหมือนกับคนนั้นคนคนไข้เนี่ยเขาเหมือนไม่ว่างแล้วไม่มีเวลาว่างแล้วเขาก็เหมือนกับบ่นกับเราอย่างเงี้ยครับให้เราแสดงว่าเราเป็นแค่เหมือนกับนักศึกษาแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าแบบมาช่วยแบบจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเหมือนกับจะไปคุยกับคนคนไข้คนนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ซึ่งอาจารย์ที่มาก็เป็นเป็นเหมือนอาจารย์จาก
โอเค
ยู ซี แอล อะครับ
โอ้โอเคเพราะฉะนั้นห้องนี้คือก็คือต้องใช้ภาษาอังกฤษในการโต้ตอบอย่างนั้นแหละฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม โอเคโอเคสุดท้าย
ใช่
station สุดท้ายนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับ การแพทย์ใช่ไหมครับริง
เอ่มใช่ครับเป็นแนว medical ethics อะครับ
ครับผม
เอ่มเขาจะเหมือนกับ
โจทย์มันประมาณไหนเอ่ย
ถามแนวแบบว่าเรารู้จัก alternative เอ่ม medicine ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค
ใช่แล้วก็เหมือนกับอย่างห้องบางบางห้องเขาเหมือนเขาจะ อันนี้ห้องของบิงบิงจำได้ว่าเขาถามแนวกับรักษาโดยใช้กัญชาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ใช่ครับเหมือนกับว่า
ซึ่งซึ่งถ้าว่าไปปีปีที่แล้วเป็นกระแสเนาะเรื่องการเพราะปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของน่าจะมีเรื่องการเลือกตั้งแล้วมีนโยบายเอากัญชามาใช้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่าห้อง medical ethics เนี่ยค่อนข้างเป็นห้องที่ตามกระแสเนาะบิงเนาะ ตามกระแสของ
ใช่ครับ
medicine ในเวลานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคแหละเดี๋ยวให้พี่บลิงเล่าต่อว่าประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็งนะว่าทิศทางของปีนี้น่าจะประมาณไหนอะไรยังไงโอเคเชิญพี่บลิงต่อครับ
ครับ ก็เป็นประมาณแบบว่า ถ้ามีคนไข้มาเป็นเป็นเป็นโรคมะเร็งนะครับ และอยากจะรักษา แต่ว่าจะไม่รักษาด้วยวิธีเอ่ออื่นเลย นอกจากการใช้ alternative medicine โดยห้องของบิงเนี่ยเขาเน้นไปทางที่เป็นรักษาโดยกัญชาเท่านั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเหมือนกับเอ่ออาจารย์หมอครับ
อืม
ที่เขาเป็นคนสัมภาษณ์บิงอ่ะเขาก็ถามกันว่าเรารู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็เหมือนบอกหน่อยว่าเขาเขาเขาเหมือนเขาเน้นมาในข้อบิงว่าแบบมันไม่ได้ช่วยอย่างเงี้ยครับ เหมือนว่าเราจะทำยังไง เราจะแบบบังคับให้เขารักษาโดยใช้ alternative medicine นี้ หรือว่าเราจะคุยกับเขายังไงครับพยายามแบบกล่อมเขามายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งบิงก็ตอบตอบไปตามที่บิงคิดนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นห้องที่เหมือนกับจะมีคำถามสองข้อครับ
อืม
ข้อถัดมาพอเราตอบเสร็จปุ๊บเกี่ยวกับคนไข้คนหนึ่งถูกไหมครับเป็นข้อถัดมาเขาจะถามนะว่า ถ้าคนไข้คนนั้นน่ะเป็นแม่ของเราล่ะ เราจะปล่อยให้เขาแบบไม่รักษาไหมแล้วฟังเขาว่าโอเค ถ้าเกิดเราไม่รักษาโดยใช้กัญชา เราเขาจะไม่รักษาคือเขาจะไปอย่างเงี้ยครับถามว่าถ้าเป็นเป็นแม่เราอะเราจะปล่อยเขาไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
โอ้ก็จริงๆก็ไม่ง่ายนะพี่ว่ามันทั้งวัดความรู้แล้วก็วัด decision making ที่มันเกี่ยวข้องกับอ่าลักษณะที่เป็นไดเลม่าด้วยเนอะบิงเนาะ
ครับ
โอเค
ซึ่ง
อืม
ซึ่งเหมือนกับความจริงคำตอบข้อนั้นมันก็คงเป็นการเหมือนกับว่าให้แบบยังไงเราก็บังคับไม่ได้ ก็ต้อง treat คนไข้ทุกคนเหมือนกับแม่อยู่แล้วแบบว่า
อืม
ก็แบบเราแบบไม่บังคับเขาให้แบบรักษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าแต่ตอนที่บิงตอบไปบิงก็ก็บิงเหมือนกับบิงรู้ว่าความจริงคำตอบมันคือต้องควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่บิงก็ตอบเป็นแนวแบบแนวแบบว่าเหมือนกับเอ่มเป็นแนวเหมือนกับเหมือนกับก็จะบอกแม่ให้ได้จะบังคับแม่มาให้ได้อย่างเงี้ยครับเพราะเหมือนกับว่าเหมือนกับบิงมองตัวเองเหมือนกับเป็นเหมือนกับเด็กเด็กมหกคนหนึ่งที่กำลังจะขึ้นมาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งอะครับยังไม่ใช่หมอคนหนึ่งที่เหมือนกับมีประสบการณ์มานานแล้วเงี้ยครับก็เลยบอกตามความรู้สึกของเราจริงๆออกไปอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืม
ใช่ครับ เหมือนกับพอเราตอบเป็นความรู้สึกเราเน่ะเขาก็จะถามต่อว่าทำไมเราถึงตอบอย่างนั้นนะครับเราเราแค่หาแบบหาแบบหาสาเหตุหรือว่าหา
โอเคเพราะ
reasons มา back up ว่าทำไมเราถึงตอบอย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอเคจริงๆ
ใช่ครับ
คือในห้องพวกลักษณะที่เป็น dilemma เนาะจริงๆจริงๆพี่ก็พูดหลายรอบแล้วแหละเผื่อใครที่ฟังซ้ำเนาะก็คือว่าคือจริงๆเนี่ยทางออกมันมีได้เยอะทางออกมีได้หลายรูปแบบและกรรมการเขาอาจจะไม่ได้ judge เราจากทางออกหรอกแต่เขาจะ judge เราจากเหตุผลที่เรา support เข้าไปแหละว่าที่เราเลือกวิธี A เรามีเหตุผลอะไรที่มาเลือกวิธี
ใช่ครับ ใช่ครับ
B คือมีเหตุผลยังไงประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับมันจะ test ความความคิดมากกว่าครับ
อืมอืมเนาะแล้วเราก็ดูดูว่าภายในเวลาที่จำกัดกับสถานการณ์กดดันอย่างเงี้ยเรามีความคิดที่
ใช่ครับ
critical แค่ไหนอารมณ์ประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆเก่งมาหลายที่แล้วพี่ว่าคือด้วยความที่จุฬาภรณ์อาจจะมีการเกาะกระแส
ครับ
ที่เป็น issue ณเวลานั้นด้วยเนาะอย่างปีนี้ข่าวที่มันกำลังมาแรงมากเลยก็คือว่าวัคซีนของโควิด
วัคซีน
เออแล้วคราวนี้มันก็มีข่าวมาเรื่อง
ครับ
effectiveness ของวัคซีนโควิดที่มันไม่ได้สูงมากอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นพี่ฝากคนที่ฟังไลฟ์อยู่นะพี่ว่าลองไปทำการบ้านอ่านข่าวนิดนึงว่าเอ๊ะวัคซีนมากี่ที่ว่าแต่ละที่มีประสิทธิภาพยังไงตัวที่
ครับ
test ออกมาแล้วเจอผลว่าค่าประสิทธิภาพ effectiveness ของมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าๆเท่านั้นเองเนี่ย
ใช่
เผื่อเขาเอามาให้ตัดสินใจไงว่าเฮ้ยถ้ามีวัคซีนมาเราจะลองฉีดไหมหรือว่าเราจะลองให้คนอื่นในครอบครัวของเราไปฉีดก่อนหรือว่ายังไงพี่ว่าพี่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่โจทย์ที่น่าสนใจที่ให้เราได้ลองแบบเออลองลองคิดกับสถานการณ์
อืม
ปัจจุบันนี้หน่อยเนาะอู้นะ
แล้วแล้วความจริงบิงก็ไออันหนึ่งครับเออเสริมนิดนึงก็คือว่าความจริงบิงก็เห็นแบบล่าสุดเหมือนกับอาจารย์เขาเพิ่งไลฟ์เกี่ยวกับวัคซีนไปใน
จริงๆครับครับ
Facebook ของจุฬาภรณ์เนี่ยครับซึ่งถ้าใครอยากหาดูก็ไปเปิดดูได้นะครับ
อืม ครับผม เดี๋ยวเราลาไปด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย พี่กั๊กสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมบลิงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ